มหาชน จงโชคดี
3 2 1 ไป
ดันไปลูก ดันได้
โอ้ย ขึ้นไปลูก ขึ้นไป ปลายหางแกงเวิร์ดวาด
ล่างงามๆ ล่างไปเรื่อยๆ ล่างช้าๆ กำลังได้ 40